สวัสดีครับ วันนี้มาขายของนิดนึงนะ แบบว่าเกี่ยวกับเพจเติมเกม Elastic Shop เนี่ยแหละที่เพจเติมเกมถูกก็เติมเองอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็แอดมินน่ารักมากใจดีตอบตลอด 24 ชั่วโมง แต่มีเรื่องมาแจ้งเพิ่มเติมก็คือ นี่ ทางนี้วะทางนี้ทางนี้ คือ skin อาริที่เข้ามาใหม่ที่แม่งราคาหมื่นกว่าบาทอะไอแพ็คเต็มขั้นสุดของมันจะเหลือแค่ 9,000 บาท ถ้าเกิดเติมกับร้าน Elastic Shop นะเรา ส่วนไอ้แพ็คที่มันราคา 30,000 กว่า RP จะเหลือ 5,300 ใครอยากได้ skin อาริ ที่มันดูเวอร์วังอลังการแบบนั้นในราคาที่ถูกลงมากๆ ก็ไปดูกันได้ที่เพจ Elastic Shop นะครับ ฝากด้วยฝากด้วย ไปแล้วครับ เวลาไม่ได้ top นี่หมูดอสตลอดไหมครับ ใช่ครับ ถ้าเกิดแบบว่าทีมไม่ให้พี่ก็ดอสนั่นแหละ อะไรอะอยากมี passion เล่นขึ้น Master บ้าง แต่แค่ plat ก็เหนื่อยแล้ว คือถ้าไม่มี passion เราก็แค่ไม่ต้องทำปะมันเพราะเราคิดว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรกับเราขนาดนั้นอะ พอเราลองแบบว่ามาคิดดูดีๆแล้ว rank ก็ไปทำหาอะไรไม่ได้นะเซิร์ฟไทย Pro League ไม่มีด้วยซ้ำในแชท by the way สวัสดีครับ เอาไปโชว์สาวก็ไม่ได้ด้วยอ่ะฮะ ถ้าโชว์สาวต้องแบบ top 10 Challenger อะไรเงี้ย top 5ยิ่งดีเลย top 5นี่เป็นที่จดจำ top 5สัก4 season ติดอะไรแบบเนี้ย เล่นแพนคี donate 100พร้อม bit โอ้โห แพนคีกูไม่อยากเล่นแล้ว ยิ่งรู้ด้วยว่าจะโดน bit นี่แล้วใหญ่เลย อันนี้กูเจอใคร เจส หมูยิ้มหน่อยก่อนเริ่มเกม ก่อนที่จะไม่ได้ยิ้มเหรอ นี่นะอุเทนหยิบตัวโกงมาอีกแล้ว มึงหยิบแซกไง แพนคีโอ101ครับสาระไม่ พี่จะเอาแต้ม200อ่ะ ไม่เอา กี่บาทก็ไม่เอา นอกจากมึงจะโอนมาล้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวกูแบ่งกันให้ ทีมกูอีก4คนอ่ะ เฮ้ยเพื่อน เอางี้ตานี้เราจะแพ้กันนะ แต่เดี๋ยวเอาเงินไปคนละ200,000 แล้วเดี๋ยวกูเล่น pantheon คี120ก็ได้อะขาดตัวเลยไม่ต้องต่อพี่ไม่ทำเว้ย เล่นแพนคีถึงแพ้ก็ได้คลิป เนี่ยมึงคิดสภาพนะ กูเล่นแบบแพนตามฉบับมาโดยตลอดอะ200กว่าคลิปใน YouTube กูอะ สักพัก กูกดแพนคีคนก็รู้ป่าวว่าไม่ว่าแม่ง clickbait ใครจะกดคลิปเข้ามาดูเยี่ยหมูนี่ bait กู พี่ไก่ล่างแบบพี่บอสได้ไหมไม่ เยี่ยพี่ยังไม่เข้าขั้นนั้นนะดิ พี่บอสตอนนั้นโดนไปเท่าไหร่อะทำไมคลิปใน YouTube เป็นงั้นนะพี่ แย่เราก็หลงไหว้มาหลายปี ไอสัตว์ล่าสุดถอดเสื้อกายร่างเป็นไททันวิปริต
Die a man. The same earth and bleed.
มันดูเหมือนโดนนะ แต่ไลออดโกงกู
I will carve my
83โคตรแรง
into the heavens.
Are what we overcome.
ขู่อันนี้ขู่ ตัด XP
Silent.
เฮ้ย อูเทนโกงกูเนี่ย ตัวกูแฟดไปดิแล้วกูเอารถถังด้วยไง มันกลับมาดีนายรถถังกูใช่ไหมล่ะไอ้อูเทนโดดอีกรอบยังไงมันก็โดดอีกรอบไปตรงเนี้ยไอ้นี่โลกิต พี่รู้ดีเลย ตรงนี้ยังไงมันก็โดดอีกรอบ นับ1 ถึง 10แล้วมันจะไปเว้ยหมู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เคลียร์มันไปละ
Pressing
แท็กนี่คือพี่แทนนี่ป่ะครับเห็นชื่อแบบอันนี้เทนนี่อันนี้เทนนี่
from your mistakes.
ไอ้อูเทนมึงเปลี่ยนชื่อดิ มีแต่คนสับสนว่าเป็นแทนนี่ตลอดเลย อุ้ยแฟดเลยเหรอลูกพี่ ถ้ามีอีกไหนนะไม่อยากจะพูดเท่าไหร่
Rise up in spite of them. Sly steel.
สวยแน่นอน แพนคอนเอ้ยเจสคอนเหมือนจะพอสู้แพนได้เลยจริงๆมันต้องเป็นแพนเพชรอีแท็กกันดิเมื่อกี้ แต่มันแบบว่ามีแซกมีเรลมีเวย มันโดดยากอะมันหาทางโดดยาก
The man who tastes the venom of gods must
เขารู้ได้ไงอะ
Slain
เลยบอกเล่นโคตรดีเลยว่ะล็อกโดนด้วย โอ้ย276อะครับ
We live our lives
โอเคเขาโดนดีนายเวฟนิดหนึ่งแต่เขาไปเก็บยาเนาะ
Cast my excuses into the dirt.
โอ้ คลีน โอ้พี่ชอบ นิมบัตโคลกว่ะ ไม่มีรองเท้าแต่ไล่ทันอะ ทำไมมันเดินดุจังอะเหมือนมี jungle ประมาณ500ตัวรอซ้อนกูอยู่เลยเลือดแค่นั้นแต่เดินแบบใส่เยี่ยมาดีมาดีมาดีแบบเนี้ยนะใช่เหรอ
Light of the gods comes each
บูม300บูมไม่โดนเฉย
We are privileged to breathe, to taste the air.
ดับปะ
It is the last gasp of all.
Who have died before us.
เดี๋ยวบองเก็บหมด
Enemy My spear.
อุ้ย
Those will fall. The climb must be our destination. From the skies, they see war. But on earth, it is only carnage.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงพี่เหมือนจะแบบสวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคน ชอบ pantheon โอ้โห ชัตดาวเข้าสู่เจต ระเบิดระเบ้อดิ แบบนี้
I wear a helmet, but I am only a soldier.
สวยครับ โอ้โห กูไม่โดดไปแล้วกัน เมื่อกี้โดดไปนี่ทรงโยนเลยอะ ไปแล้วจ้า คุ้ม โอ้โห ได้แฟดด้วยปัดเถอะ มันไม่อยู่อ่ะ เออ มันอยู่กันไม่ครบต้องพูดอย่างนี้
My eyes are shadow cast by the mountain. Keep it together.
กูไม่เหลือ skill แล้วอะ
The mountain before me is not always high. It is not always a mountain.
ไม่สนละ มาดิ แบก บาลอน งามสุดครับ เป็นโดดที่ดี แบบพี่เล็งๆมาทั้งเกมแล้วแหละไม่กล้าโดดเท่าไหร่เกมนี้ โอ้กูได้ขยับวันไหนอะ
We are caught between Darkin and Aspect,
เว้ย TP เคลียร์เว็บกลาง
but we will rise up in spite of them.
ถอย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 โอ้ชิบหายแล้วเงี้ย
If they
โคตรมั่ว
Look what they do.
โคตรแบก ดีครับหมูสวัสดีครับที่บ้านทะเลาะกันตั้งพลังลบไม่มีสมาธิเล่นเลยตึมโดนคนด่ากระจายเลยตึมต่อ
I press forward.
เอางี้เรื่องที่บ้านซัดกันนี่พี่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ะคนไทยได้เป็นกันหมดป่ะอย่างบ้านพี่ ก็มีบ้างนะอยู่ที่แบบว่า เราโฟกัสกับเรื่องที่ตัวเองต้องทำดีกว่าถ้าเกิดเขาซัดกันแต่เขาไม่ได้ซัดเรา เราโฟกัสแต่เกมไปแหละไอ้เจ้าเบอร์แมน ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายเดี๋ยวก็มาแบบล้อมวงกินข้าวคุยกันเดี๋ยวก็ดีกันอยู่ดีเก็ตไหม ที่มาละ โคตรสวย ได้การเดียนแองเจิลมังกร วัวแบกแต่ไม่ไหวอะดิ น้องมังกรแม่งแบบ โอ้2-1วัวกำลังจะเกิดน่าจะแตกที่แค่อินฮิปแหละ มั้งไหม โอเค บ้านแตก เมื่อกี้ถ้าไพออเวฟน่าจะกันได้อยู่แต่นี้น่าจะแพ้ละ GG ไอ้อุเทนมันมาเอาแต้มกูแล้ว challenge ยังครับชาแล้วตอนนี้ถึงแพ้จะชนะหรือแพ้หรือชนะก็ชา ผู้เล่นแอลส่วนใหญ่ชอบเห็นรอยยิ้มกันทั้งนั้นแหละ เหรอแต่คนเล่นไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่นะไอเกม LOL ที่ว่า คนเล่นก็จะหน้าแบบกูเนี่ยแหละหลายๆคนเลยกูนึกว่ากูเป็นคนเดียวเวลานั่งตัดคลิปที่เห็นหน้าตัวเองหน้าดำคล้ำเครียดแบบว่าเม้มอะคือมันเม้มเฉยๆเว้ยกูไม่ได้โกรธหรือเกลียดอะไรอีกฝั่งนะกูแค่เม้มเฉยๆกูไปดู stream แทนนี่หน้าเขาก็เหมือนกูนั่นแหละแค่เขาหล่อกว่ากูเฉยๆอะ ยิ่งเวลาช็อตไฟนะแบบ ปากจะอ้าทุกคนอะ แต่เก่งๆนิดนึง ช็อตไฟหน้าฉันจะทิ่มจออะฮะ พ่อ W มาถูกป่ะ แล้วกูก็แทงว่าวด้วย แล้วกูก็ดอทแต่ดิ เฮ้ยมันคลิกพื้นเก่งยังวะ เนี่ยแล้วพี่ก็ดอทฮิวไง แล้วพี่แทงคืนเตรียมออินเวล2เขารู้ว่าดิว่าพี่จะ2อะ วะ ที่เจอคามิวเขากด2แล้วก็2ใส่เขาเราจะไม่โดนปลายเพื่อโดนฮิว พอเข้าใจกันปะวะคำพูดพี่ดูแปลกๆเนาะ คอนเซ็ปต์เหมือนดาเลียสเวลาดาเลียสกด skill Q อะแล้วก็โดดใส่กลางตัวเขาเขาจะได้ไม่ฮิวและ damage ก็ไม่แรงด้วย matchup ปกติ เฮ้ยแล้ว creep มันบล็อกกู ก่อนที่มันจะมา gank พี่ เดินเข้าไปหาแม่งก่อน เอ้า จังหวะแม่งโคตรเป๊ะ ที่นึกว่ามันหลอก เด็กๆเปลี่ยน rune เลย อันนี้คือดีที่สุดแล้ว Nimbus Cloak ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ละ เยอะกด Ignite เพื่อไล่ตีอะ เฮ้ย คีพลาดหมดเลยกู cancel auto ไป3ทีอะเมื่อกี้บึบบึบบึบอะไรไม่รู้ pantheon อะกูสอกเข้าไมค์ตัวเองไปด้วย เล่นเวียน top ไม่คุยด้วยครับ
An enemy has been slain.
เล่นเวียน top ช่องนี้โดนล่าแม่มดนะ
No about.
โดนจับมาเผาอะแล้วก็ตึงกางเขน ปลาสองหอกอีฝั่งอยู่เลนไม่ได้ตัวละครกูเก่งมาก
Raised against surrender.
พี่อยู่ในหัวมาแล้วว่าตอนเนี้ยตอนแรกมันดอทขึ้นบน มันคิดว่าพี่ปาขึ้นบนแล้วพี่ก็เลยปาลงล่างในขณะที่มันจะบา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 หมายเซตกันปาหอกโดนให้หมดอะหอกกูโคตรไกล
Into legend.
อีกหอกหนึ่งมันตาย
Enemy killing spree.
The art of
เฮ้ยไม่ป้อมตีกูอะ
healing your
Killing spree. Enemy Rampage.
-1 ลบอีกหนึ่ง วิสัยทัศน์คืออะไรเหรอครับมันสำคัญยังไงเหรอครับอธิบายสั้นๆให้รู้ได้ไหมครับ วอร์ดอันเนี้ยนะ ก็มันจะทำให้เห็นศัตรู แค่นั้นแหละ เองหมายถึงวอร์ดปะวะ มันจะทำให้เห็นศัตรูในที่ที่เราไม่อยู่เพราะปกติมันจะมีหมอกใช่ไหมเวลาเล่นลีก
By a mountain.
เนี่ยมันจะเป็นแบบดำๆมืดๆแล้วถ้าเกิดเราเอาวอร์ดไปปักมันก็จะเห็น มันรู้ก็แย่แล้วถูกปะ เฮ้ยมันเกิดขึ้นเรื่อยๆเลยเหรอไอเนี่ย จะโดนกัปตีตายไหมเนี่ยไอสัตว์
From the skies they see war, but on earth there is only carnage.
เทียนช่วยกูด้วย เพราะกูเป็น top ที่แสนดีอะที่ป่าทุกคนต้องการอะ ไม่มีอะไรทำกูมาตีกัปให้ เดี๋ยวจบนี้เดี๋ยวพี่ลองดูให้ก็ได้ main AD ต้องคนนี้เลยครับลอยสไตล์ อย่างนั้นเหรอ
How much further do we
ช่วงนี้แกไม่ใช่เป็นแรมมัดล่างทุเรียนอยู่อะ
is on our backs?
โอ้โห150 บาท ราคาเท่ากับคีบเว็บหนึ่งพอดี โอเค
The best kind
เนี่ย
no.
ลิงก์อยู่ล่างแล้วก็เปิดลิฟต์ ตอนเปิดลูกตามาอีกรอบกูกำลังทำเหี้ยอะไรอยู่วะเนี่ยเต๊ะคุยกับกูดิ
If they kill me, at least I die a man.
ในที่สุด
An ally has been slain. Killing spree. Godlike.
Fields of wheat.
An ally has been slain. Double kill.
โอ้พี่น่าจะให้คาริต้าวะพี่ขอโทษจากใจจริง มันแทงมันมือไปหน่อยอะดิ อ๋อ กูโดดใกล้ไปอะดิ มันถอยพอดี
Rampage.
ฟันป้อมนี้เองเพื่อนไม่ต้องห่วง กันก็ไอ้เหี้ยละ
Your turret has been destroyed.
I am the tip of the spear, raised against surrender.
An enemy has been slain.
เฮ้ย ไป บู
An ally has been slain. Legendary.
โอเค มองไม่เห็นนะ บอกกันตามตรง ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันแอนิเมชัน ulti จริงเหรอวะไอ้สัตว์ คืออะไรอ่ะ มันดูไม่เหมือนจรวดอ่ะ
Is hearing your heart beating.
ฮะ พี่ลองดูจรวดผมไหมอ๋อเกรงใจไม่แล้วกัน
The test of good manners is patience.
An ally has been slain.
อ๋อไม่ไหวว่ะ
Onward! Spear points in only one direction.
ไหวดิอยู่ๆมันก็เอ๋อไตกูเฉยเลยแต่ฟัก
The skies, they see war. On earth, there is only carnage.
อืม
An enemy has been slain. Godlike.
แล้วลูลูแม่งทำเจ๊งหมดเลย
Down. Shut down. Ally has been slain. Enemy killing spree.
อืม
Ace.
ยากดีว่ะ ไอ้เกมหาเนี่ย โดนทั้งเวกโดนทั้งลูลูอะ ไม่ไล่เล่น
Your turret has been destroyed. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed.
มันจะมีโล่อะดิแตง เปี้ยจีจี
Disconnected.